ผมจะพาเพื่อนมาดู นินจา 2 สูบ 650 ปี 2012 ครับ เพิ่งถอยมา รถมือสอง สภาพ ได้อะไรมามั่ง ผมจอด ตัวเบรกหักครับ ล้ม จอดนะ ยกไม่เป็น ยังรับน้ำหนักไม่ได้ ตัวนี้มากับน้ำหนัก 200 กว่าโลครับ ยังไม่ได้มีตัวแต่งอะไรมากมาย ยังเดิมๆอยู่ ยังไม่ได้ใส่ กันล้ม ก็ได้ท่อคาร์ปวิกมา ผมก็ทำเป็นรอยแล้วเนี่ย ส่วนท่อก็ ดังดีครับ แต่สั่งตัวปิดมาละ ผ้าเบรกใหม่ เบรก ABS อย่างดี ข้างหลังก็คือ โลโก้ ผ้าเบรกใหม่ครับผม ยางใหม่ ยางนี่ ใช้ ขอบ 17 ครับ 60 160 เป็นยาง ที่เขาเปลี่ยนมาให้แชมเปี้ยน ก็ไฟท้าย LED ครับ มากับไฟเลี้ยว ด้านข้าง สวยงามมาก สภาพก็ ที่ซื้อมาก็จะเป็นลายนิดนึง ถลอกมั่งก็ธรรมดาครับ รถมือที่เท่าไหร่ผมก็ไม่รู้แต่ผมชอบอะ ถังน้ำมัน ก็จะเป็น ฝาแต่ง กุญแจ2ดอก ตัวนี้อีกดอกนึง กุญแจเขาให้มา2ดอกครับ อันนี้ผมสั่งกุญแจล็อกเบรกมากันหายกลัวหายดูใน ข่าวแล้วมันหายบ่อยผมมา ซื้อตัวล็อก ผ้าเบรกหน้ามาเลย อันนี้เดิมๆเขาแต่งมาให้แล้ว200 กว่าโล ปั๊มเบรก ก็เดิมๆครับ ระบบสวิตช์ไฟก็ ยังใหม่อยู่เหมือนเปลี่ยนเป็นบางจุด เหมือนเปลี่ยนให้เป็นบางจุด เรือนไม้ก็ ออกแนวดิจิตอลเป็นบางที 40,000 กว่าโลครับ ก็ สภาพ เดี๋ยวอันนี้ผมยังไม่ได้แต่งเลยแต่ซื้อมา เปิดไฟ ส่วนล้อหน้าก็ มันมีระบบ ABS แต่ผมก็ยังไม่ได้ศึกษา นี่ละมั้ง กำ ล้อหน้าก็จะใช้อยู่ 120 แล้วก็ 70 แล้วก็ 17 ผมก็ยังไม่เคยเล่นรถมาก แต่ก็ถือว่าเป็นคันแรกของผม คันแรกของผมในชีวิตครับที่ขึ้นมาเล่น 650 ก็เคยเล่น 125 110 มาละ 2 คัน แล้วก็มาเล่น 150 แล้วงวดนี้ก็กระโดดมาเลย 650 ถือว่า ถูกใจครับผม ของตัวนี้คาวานี่ นินจา ER 6N เนี่ย แล้วก็ระบบนี่ ก็คือแทบยังไม่แต่งอะไรมากมายครับ แต่ก็สั่ง ตัวนี้มาละ จะมาแต่งแล้วก็ กันลมก็รู้สึกว่าจะ ราคาตั้ง1,000 กว่า เอามาใส่ตัวนี้ยัง เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อน ใส่ สั่งตัวนี้มาแล้วก็ตัวปิด แฮนด์ปลายแฮนด์ก่อน ก็ดูสวยเดี๋ยวเรามาฟังเครื่องกัน เสียงเครื่องยนต์กัน ก็ก่อนอื่นตัวนี้ก็เป็นตัวปิดเปิดไฟ ก็ถือว่าลั่นได้ใจครับทุกคน ก็เสียงเครื่องก็อยู่ในสภาพ ดีครับ เพราะเพิ่งให้เขาถ่ายของเหลวมาให้ ก็ บอกตรง ดูไฟมัน นี่ไฟต่ำนะทุกคน ไฟต่ำ ไฟสูง นี่คือไฟสูง ระบบเลี้ยวของมันก็ เลี้ยวด้านข้าง เสียงแต่ อันนี้ตัวนี้ไฟบาก อันนี้ อะไรผมไม่รู้นะ อ๋อนี่ไฟสูง ไฟสูง แล้วตัวนี้ อ้าวไฟหมากผมไม่ติด หรือไง ไฟสูง ก็ ส่วนแม็กเขาก็จะให้มา สมส่วนครับแม็กมันจะเป็นรูผมก็ไม่เคยเห็นนะเพิ่งจะเคยได้เนาะ ยางใหม่ ตัวครอบสเตอร์ก็ ยังใช้ได้อีกเยอะอยู่ครับ ก็แรงถูกใจผมอยู่ แรงถูกใจผมเลยแหละ ก็ ตอนออกมาก็จะมีสภาพอย่างนี้ ถ้าหลอกเหมือนกัน เขาก็คงจะล้มเหมือนกันอาจจะล้มไม่แรงครับ ล้มไม่แรง ผมก็ เอามาล้มอีก กลับรถแล้วผมล้มยังไม่รู้จักวิธีเทคนิคมัน ผมสั่งกระจกมาละ กระจกแบบ ก็ผมล้มเบากว่าเขากลับรถแล้ว น้ำหนักมันเยอะครับ200กว่าโลเนาะ มันก็ใช้ได้ ท่อก็ สภาพเก่าแล้วครับมันนานแล้วแต่ผมก็ชอบอ่ะ มันเก่าแต่มันชอบอะครับ มันชอบเมื่อก่อนเห็น โอ้โกจะได้เนาะ แค่นินจา ตัว250ก็ยัง ไม่มีเงินซื้อแล้วครับเมื่อก่อน นี่ผมกระโดดขึ้นโดดข้ามขั้นมาเลย มาเอา650เลย โอ้โหพอลองอัดดู มันเกือบยกครับไม่เคย บิดเร็วเกินไป โอ้ใจสั่นเหมือนกันแหละ ใจสั่นนี่บอกโอ้ สุดยอดมากเลยผม ก็เลยต้องลดอารมณ์ลงไปอีกนิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็นคาร์บอนนิดหน่อยเสริมแต่งแต่มันก็เก่าละรถหลายปีละเดี๋ยวก็ ไม่เป็นไรถึงเขาจะทำสีมาให้ใหม่ก็ไม่เป็นไรผมก็รับได้ราคานี้ครับไม่เกินแสน ไปดู วันเดียว กลับมาพรุ่งนี้ โทรสั่ง ให้ถ่ายของเหลวเลยครับ คือไม่ต้องไปดูหลายร้านเลยถ้าชอบแล้วก็คือ อยากได้อะ อยากได้เอาเลย พอมีตังค์ได้แล้วก็เอาเลยสด ไม่ต้องไปขโมยเขา ไม่ใช่อะไรไม่ใช่ขโมยเขาไม่ต้องไปดาว ผมขี้เกียจส่ง พอหมุนได้ก็สดเลย ขนาดรถไถผม ยังซื้อรถเก่ากว่านี้เลยถูกกว่านี้ใช้เลย แต่มอเตอร์ไซค์คันนี้นี่ก็ เดี๋ยวพาเพื่อนฟังเสียงอีกรอบ ผมชอบมันแต่ลูกกุญแจมันจะเชิงจะขันยากหน่อย ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเสียงวาล์วมันเปิดก็ ฟังเสียงเครื่อง มันลั่นเลยผมชอบ เสียงเครื่องมันก็ธรรมดาครับรถ นานแล้วก็รับได้ครับผม ดิสเบรก2 ดิส ดูระบบเรือนไมล์มัน 40,000 กว่าโลก็ 40,000 กว่าโลผมก็รับได้ครับผม คนมันชอบเนาะถ้าจะไปดูที่อื่นมันก็ไกลเกินไป มันก็ไกลอยู่แต่มันก็อาจจะมีสภาพดีกว่านี้อีก แต่คราวนี้เกิดผมไปเห็นหลายคันมันก็ จะทำให้ ความคิดเปลี่ยนอีก ไปเห็นรุ่นนู้นรุ่นนี้รุ่นนั้นมันหลายคันเกิน แต่ข้อดีคือมันเลือกได้หลายคันหลายรุ่นแค่นั้นเองเลือกไมล์ได้ว่า ไมล์น้อยกว่า สภาพเครื่องยนต์กว่าแต่ไม่เป็นไร ผมชอบแล้วก็คือเอาเลย ไม่ต้องไปดูหลายร้านครับ ดู นินจา650คันแรกในชีวิต มาได้3 วันก็ทำหักแล้วเนี่ยผม กำลังเปลี่ยนใหม่3 วันก็มีถลอกแล้วเนี่ย ถูกใจครับผม ขอบคุณนะครับที่เพื่อนๆติดตามเดี๋ยวผมจะหารีวิวคันใหม่ให้ดูอีกมีอยู่ครับ